Almera ใหม่เล่นใหญ่ของเล่นใหม่เพียบนะครับ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนนะครับ Nissan Almera ใหม่นะครับ มีการ Minor Change ในปี 2023 นี้นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ เวอร์ชั่นก็จะเหมือนกับที่อเมริกาเลยนะครับ จะแตกต่างกันเพียงแค่ สำหรับเวอร์ชันไทยนั้นนะครับ ในรุ่น VL ตัวท็อปจะมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ และแถบโครเมียมที่อเมริกาจะมีเฉพาะด้านข้างตรงนี้นะครับ ส่วนตรงกลางกระจังหน้านะครับจะไม่มีนั่นเองนะครับ แต่เวอร์ชั่นประเทศไทยจะได้การตกแต่งโครเมียมนะครับทำให้ดูสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่า วัยรุ่นก็ได้ผู้ใหญ่ก็ดีนะครับ ในการตกแต่งลักษณะนี้นะครับ ในรุ่น Minor Change 2023 นี้นะครับ มีการ เพิ่มสีขึ้นมาใหม่นะครับ คือสี เทาอ่อนๆนะครับ หรือว่า Grey Sky Pearl ในภาษาอังกฤษนะครับ ก็เป็นสีเทาอมฟ้านะครับ บางครั้ง แสงบางแสงนะครับ ก็จะเห็นเป็นสีเทานะครับ แล้วก็แสงบางลักษณะ ก็จะเห็นเป็นสีฟ้านะครับ บางทีนะครับก็จะดูเป็นสีม่วงแบบนี้เป็นต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาวะแสงนะครับ ซึ่งก็ให้ความแปลกตาแล้วก็สวยพรีเมียมมากๆนะครับ มาดูกันต่อนะครับว่าของเล่นของเขาเนี่ยนะครับ จะมีอะไรที่น่าดูชมกันอีกบ้างนะครับ บอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ให้ของมาเยอะจริงๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก่อนที่เราจะไปดูออปชันต่างๆนั้นนะครับ ใน ส่วนของกระจังหน้า โลโก้ตอนนี้นะครับ ทุกจุดของ Nissan Almera ตัวใหม่นี้จะได้โลโก้ใหม่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นโลโก้ของ Nissan ใหม่นะครับ เป็นรุ่นแรกในประเทศไทยที่ได้โลโก้แบบนี้นะครับ และกำลังจะไปสู่รุ่นอื่นๆในอนาคตนะครับ นี่ก็เป็นตรงบริเวณล้อนะครับ ก็เป็นโลโก้ใหม่ทุกจุดพวงมาลัยนะครับ จนถึงด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ใหม่ ทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ในส่วนของภายในนั้น มาแล้วนะครับ ชุดแต่ง Stylish Package นะครับ ในรุ่น VL มีมาให้พร้อมนะครับ วัสดุ บอกเลยครับว่าเป็นมิติใหม่ของ B segment เมืองไทยตอนนี้นะครับ รถยนต์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งมีวัสดุบุนุ่มนะครับ ทั้งแผงนี้เลยนะครับ พร้อมกับวัสดุตกแต่งอลูมิเนียมนะครับ ให้ความหรูหรา แล้วก็ดูมีความเป็นสปอร์ตนะครับ จะเห็นว่ามีการบุหนังที่เยอะมากๆนะครับ ดูแล้วก็น่าจะเยอะที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับ เป็น หนังสีดำนะครับ ตัดกับสีน้ำเงินนะครับ ด้ายก็เป็นสีน้ำเงินอีกด้วยนะครับ มาดูด้านในกันบ้างนะครับ เบาะโคเอโมดูเร่นะครับ มาเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเบาะหนังชนิดพิเศษไม่สะสมความร้อนนั่นเองนะครับ ตากแดดปุ๊บนั่งปั๊บได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเวลา ก็ ส่วนด้านในนะครับ หนังคอนโซลจากเดิมเป็นสีเบจตอนนี้มาเป็นสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่เห็นในจอภาพนี้เลย เราจะเห็นว่า Almera ตัวใหม่นี้นะครับ เป็น Cruise Control เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าแต่งเฉพาะด้านหน้าหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ มีเฉพาะ ด้านหน้าหรือไม่นะครับคำตอบคือไม่นะครับ เรามีให้ทั้งด้านหลังเลยนะครับ วัสดุบุนุ่มแบบนี้นะครับ มาทั้งแผงเลยนะครับ ให้มาครบๆจบๆนะครับนิสสันรุ่นนี้นะครับ ซึ่งจะมีระบบที่เรียกว่า SOS นะครับ เป็นระบบโทรอัตโนมัตินั่นเองนะครับ มีในรุ่น VL และรุ่น V นะครับ มีตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะครับ จะเป็นปุ่มที่โทรศัพท์ฉุกเฉินนะครับ กดได้ด้วยปุ่มเดียวนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ขับขี่ในภาวะฉุกเฉินนะครับ เช่น ถ้าท่านเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วท่านอยู่ในภาวะที่ ไม่สามารถที่จะ กดโทรศัพท์นะครับ โทรได้อย่างทันท่วงทีท่านสามารถกดเพียงปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ ทาง call center ก็จะดูแลท่านนะครับ ก็จะสามารถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ call center พร้อมกับส่งรถพยาบาลนะครับ หรือรถยกนะครับ มาดูแลรถของท่านด้วยนะครับ หรือส่งเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลท่านใน ทุกๆเส้นทางในประเทศไทยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับในส่วนของ ถ้าท่านนะครับมีปัญหาเรื่องของรถเสียนะครับ ก็สามารถติดต่อปุ่มนี้เช่นกันนะครับ แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือปุ่มนี้นะครับ ระบบการโทรแบบนี้จะทำงานอัตโนมัติเมื่อรถเกิดการชนนะครับ จนถึงกระทั่ง Airbag หรือถุงลมนิรภัยนั้นนะครับ เกิดการทำงาน ก็จะมีการโทรให้เราโดยที่เราไม่ต้องกดเลยนะครับ ซึ่งระบบ จะมองว่าเป็นอุบัติเหตุหนักนะครับ ก็จะติดต่อโทรไปยัง call center ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ และก็จะมีการช่วยเหลือในเรื่องของรถพยาบาลมาให้กับผู้ขับขี่นั่นเองนะครับ และก็นอกจากนี้ครับไม่ว่าท่านนะครับจะเป็นผู้ขับขี่ เองนะครับ ท่านก็สามารถช่วยเหลือผู้โดยสารในรถด้วยการกดโทรที่ปุ่มนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในการเดินทางบางครั้งอาจจะมีคน ที่โดยสารไปกับท่านเนี่ยนะครับ เกิดอาการเจ็บป่วยระหว่างทางก็สามารถใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวกดได้เลยนะครับ เพราะภาวะฉุกเฉินบางครั้ง เราอาจจะไม่สามารถที่จะ ค้นเบอร์โทรศัพท์ต่างๆ ได้ทันท่วงทีนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ช่วยท่านนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปุ่มเดียวที่ช่วยชีวิตทุกๆคนเลย และที่น่าสนใจไปกว่านั้นครับ เรามีแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับทำให้ปุ่มปุ่มนี้ ใช้พิกัดจากมือถือของท่านนะครับ ส่งไปยัง call center นะครับทำให้ call center นั้นนะครับ ทราบพิกัดตำแหน่งรถยนต์ของท่านนะครับ และสามารถส่งรถพยาบาลมาช่วยท่านได้จากตำแหน่ง GPS ของท่านนั่นเองนะครับ ของเล่นใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับ รถคันนี้จะมีระบบ เตือนออกนอกเลนนะครับ หรือ Lane Departure Warning นะครับ เดิมมีเฉพาะ Blind Spot Warning นะครับ เตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะครับ เตือนเมื่อมีรถอยู่ข้างหลังขณะเปลี่ยนเลน แต่รุ่นนี้มีเตือนออกนอกเลนด้วยนะครับ ถ้าท่านมีอาการหลับในหรือมีการเผลอเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่มีการเปิดไฟเลี้ยวนะครับ รถจะมีการสั่นเตือนนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ ซึ่ง ระบบนี้นะครับจะมีในส่วนของรุ่น VL นะครับ เมื่อมีระบบเตือนออกนอกเลนแล้วนะครับ เราก็ จะเห็นว่ามีกล้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นกล้องที่ช่วยระบบเตือนออกนอกเลน ที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มีการช่วยเหลือระบบเตือนก่อนการชนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ ช่วยวิเคราะห์ วัตถุเบื้องหน้าได้แม่นยำขึ้นนะครับ จากเดิมที่เราใช้เฉพาะเรดาร์ที่ใต้โลโก้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้มีตัวช่วยเพิ่มนะครับ คือมีกล้องนั่นเองนะครับ ระบบต่อมาที่ถือว่าว้าวมากๆนะครับ ในส่วนของ Almera ตัวนี้เลย ก็คือระบบสตาร์ทจากกุญแจของเรานั่นเองนะครับ สามารถใช้กุญแจรีโมทสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ถือว่าเป็น อุปกรณ์ที่คุ้มค่ามากนะครับ ในรถยนต์นั่งขนาดเล็กแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็น ตัวช่วยนะครับ ถ้าท่านอยากจะให้เครื่องปรับอากาศในรถของท่านนั้น เย็นพอดีก่อนที่ท่านจะเข้าสู่ตัวรถนั้นนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ กดปุ่มล็อกประตู ย้ำเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็กดสตาร์ทรถนะครับ จากปุ่ม เพียงปุ่มเดียวแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้รถสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับกาง พร้อมกับกางกระจกมองข้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ประตูรถนั้นยังล็อกอยู่นะครับ ไม่ได้ปลดล็อกแต่อย่างใดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของรถท่านนะครับ จะไม่ถูกขโมยหรือโจรกรรมนั่นเองนะครับ และเมื่อท่านกดเข้ารถไปแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ รับแอร์เย็นๆนะครับ จาก การ ขับขี่ในรถของท่านได้เลยนะครับ ซึ่งระบบนี้จะทำงานไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ถ้าเกิน 10 นาทีบางครั้งเราอาจจะ เผลอนะครับ ไปเจอคนนู้นคนนี้พูดคุยกันสนุกสนานจนเลยเวลา รถก็จะดับเครื่องให้อัตโนมัตินะครับ เพื่อประหยัดน้ำมันของท่านนั่นเองนะครับ แล้วถ้าถามว่าคำถามต่อไปครับ แล้วดับได้ไหมนะครับคำตอบคือ ก็คือถ้าต้องการดับรถเราก็ ดับเครื่องได้นะครับ ผ่านปุ่มตรงนี้เช่นกัน ตอนนี้เครื่องดับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มล็อกอีกทีนะครับ ให้ กระจกมองข้างพับเก็บเข้าไป ยังไม่หมดนะครับสำหรับของเล่นใหม่ใน Almera รุ่นนี้นะครับ ยังมีระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติให้อีกด้วยนะครับ นอกจากไฟหน้าเปิดปิดออโต้แล้ว ไฟสูงไฟต่ำก็ยังเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ บางครั้งเราอาจจะลืมนะครับทำให้เราเปิดไฟสูง โดยไม่ได้ตั้งใจทำให้ เกิดอันตรายต่อผู้ร่วมทางนะครับทำให้ไฟของเราเนี่ยไปแยงตาของ คนที่ขับรถสวนมานะครับ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ อันนี้ทางนิสสันก็ได้เห็นความเล็งเห็นถึงความปลอดภัยครับ ก็จัดระบบนี้มาให้ Almera เรียบร้อยแล้วนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอครับใน Almera ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรถ Eco Car เลยก็ว่าได้นะครับ มีระบบเตือนลมยางอัตโนมัติที่สามารถดูได้จากหน้าจอรถของท่านอีกด้วยนะครับ เขาจะขึ้นภาพที่อยู่บริเวณหน้าจอนะครับ บนหน้าปัดของท่านด้วยนะครับ ว่าลมยางของเราตอนนี้เท่าไหร่นะครับทำให้คุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราสามารถเช็คและเห็นได้จากรถของเรานะครับ ไม่ต้องลงจากรถไปเช็คที่ปั๊มน้ำมันตอนกลางคืนแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับ และ ก่อนเดินทางถ้าเราได้รู้ก่อนนะครับ จากการขับรถของเรานะครับ ก็จะทำให้เราทราบว่าลมยางของเราเหมาะสมหรือไม่นะครับ และที่สำคัญครับนอกจากความปลอดภัยแล้ว ยังเป็นในเรื่องของการถนอมสภาพยางอีกด้วยนะครับทำให้เราได้รู้ว่าลมยางอ่อนหรือไม่นะครับ ยางของเราก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้น และที่ถือว่าเป็นทีเด็ดมากๆเลยนะครับคือระบบ Nissan Connect Services นะครับเป็นระบบแอปพลิเคชันเชื่อมต่อกับตัวรถยนต์นั่นเองนะครับซึ่งสามารถทำอะไรได้เยอะมากๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับสามารถปลดล็อกรถจากแอปพลิเคชันนะครับหรือสั่งล็อกรถจากแอปพลิเคชันสั่ง ให้รถนั้นนะครับมีการสตาร์ทเครื่องได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ รถของเรานะครับ ก็ต้องปลดล็อก ก็สามารถปลดล็อกนะครับผ่านมือถือได้นะครับ เพียงแค่กดรหัสเข้าไปนะครับขออนุญาต บังรหัสไว้สักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมกดรหัสไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่ารถจะมีการปลดล็อกหรือไม่นะครับก็อาศัยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับผม ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากวันนี้สภาพอากาศค่อนข้างมีเมฆเยอะนะครับทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็อาจจะ delay ไปนิดหน่อยนะครับผม นี่ก็สั่ง ปลดล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าจะสั่งล็อกรถนะครับผม เราก็สามารถกดล็อกรถผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับก็สามารถสั่งล็อกได้นะครับเราล็อกก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ใส่รหัสเข้าไป ตอนนี้รถของเราก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อรถล็อกเรียบร้อยเราก็สามารถสั่งการสตาร์ทเครื่องได้เช่นกันนะครับดีมากๆเลยนะครับ ก็สามารถสั่งสตาร์ทได้นะครับตอนนี้ผมจะสั่งให้รถสตาร์ทผ่านมือถือแล้วนะครับ ตอนนี้กดรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านมือถือ เดี๋ยวดูว่ารถจะสตาร์ทหรือไม่นะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนไปต่างประเทศนานๆนะครับเช่น1เดือนแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วไม่มีใครดูแลรถให้เราเราก็สามารถอยู่ต่างประเทศแล้ว กดสตาร์ทรถ เพื่อถนอมเครื่องได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็รถก็สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เชื่อก็ มาฟังเสียงรถใกล้ๆได้นะครับผม ก็อาจจะมีแซมเสียงฝนเล็กน้อยนะครับ ครับก็ไม่เท่านี้ครับระบบนี้ยังมีของเล่นอีกมากมายนะครับ ไว้ผมจะมาเจาะรายละเอียดอีกครั้งนะครับ สามารถที่จะดูความดันลมยาง ดูสถานะรถได้ทุกอย่างเลยนะครับ และก็ใช้ในการค้นหารถในลานจอดได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีระบบที่ ช่วยติดตามรถนะครับ เวลารถเกิดการโจรกรรมนะครับ ก็สามารถที่จะกดติดตามผ่าน GPS ของตัวรถนะครับ และ ที่เจ๋งกว่านั้นก็คือ เราสามารถที่จะกดพิกัดตรงนั้นนะครับ เชื่อมกับ Google Map และนำทางไปหาตัวรถของเราได้ทันทีนะครับ และนอกจากนี้ครับยังมีการสามารถจำกัดพื้นที่การใช้รถได้นะครับ ก็เอาไว้ว่าเผื่อว่าเวลาเราต้องฝากรถไว้กับใครนะครับ เราไม่ต้องการให้เขา เอาแอบนำรถของเราไปใช้นะครับ สามารถกำหนดเวลากำหนดพื้นที่ที่ห้ามไปแบบนี้เป็นต้นนะครับ และระบบมันจะมีการเตือนเข้ามือถือของเราหากมีการสตาร์ทรถหรือว่าการขับรถเข้าไปในพื้นที่และเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำคร่าวๆนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ ในระบบนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นของเล่นที่มีเยอะมากๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ระบบตัวนี้ ก็สามารถที่จะดูเช็คสภาพของตัวรถของเราได้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้รถของเรานะครับ สภาพการใช้งานโดยรวมเป็นอย่างไรนะครับ พร้อมใช้งานหรือไม่นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยผู้ขับขี่ได้เยอะมากๆนะครับ จะเห็นว่านี่ครับมีประวัติการขับขี่การเฝ้าระวัง การเตือนเข้าศูนย์บริการนะครับ สถานะปัญหาของรถนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เราจะมาเจาะ ในส่วนของฟังก์ชันเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เนื่องจากคลิปของเราก็ยาวมาพอสมควรแล้วนะครับ และของเล่นของเขานี่ถือว่าเยอะจริง ๆ นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเราจะมาเจาะ Nissan Connect Services กันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ